ระบบขีปนาวุธ Sea Chaparral ถือเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีป้องกันภัยทางอากาศที่มีความสำคัญของกองทัพเรือไทย ซึ่งได้รับการออกแบบมาเพื่อปกป้องเรือรบจากภัยคุกคามทางอากาศในระยะไกล ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบหรืออาวุธปล่อยนำวิถีที่มุ่งเข้ามาโจมตี Sea Chaparral เป็นระบบที่มีพื้นฐานมาจากขีปนาวุธ เอ็ม เก้า Sidewinder อันโด่งดังของสหรัฐอเมริกาที่ได้รับการปรับปรุงให้เหมาะสมกับการติดตั้งบนเรือรบโดยเฉพาะ โครงสร้างของระบบนี้ประกอบด้วยแท่นยิงแบบสี่ท่อที่สามารถหมุนได้รอบทิศทางและยกมุมได้อย่างรวดเร็วเพื่อยิงตอบโต้เป้าหมายในเวลาไม่กี่วินาที ในกองทัพเรือไทย Sea Chaparral ถูกติดตั้งบนเรือหลวงหลายลำโดยเฉพาะเรือฟริเกตและเรือตรวจการใกล้ฝั่ง เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศระยะสั้น ระบบนี้มีจุดเด่นอยู่ที่ความเรียบง่าย ความทนทานและการบำรุงรักษาที่ไม่ซับซ้อน ตัวขีปนาวุธใช้ระบบนำวิถีอินฟราเรดแบบติดตามความร้อนของเป้าหมายทำให้สามารถล็อกเป้าหมายได้อย่างแม่นยำโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเรดาร์ที่อาจถูกติดขัดจากการรบกวนสัญญาณ จุดเด่นอีกอย่างคือสามารถยิงได้อย่างรวดเร็วเพียงแค่ตรวจจับเป้าหมาย ระบบจะหมุนแท่นและปล่อยขีปนาวุธทันที ลดโอกาสที่ศัตรูจะเข้าถึงระยะอันตราย ถึงแม้ Sea Chaparral จะไม่ใช่ระบบใหม่ล่าสุดในยุคปัจจุบัน แต่สำหรับเรือรบไทยหลายลำมันยังคงทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในภารกิจคุ้มกันชายฝั่งและป้องกันภัยจากอากาศยานที่บินต่ำ ด้วยน้ำหนักเบาและขนาดกระทัดรัด ระบบนี้จึงเหมาะสมกับเรือขนาดกลางและเรือปราบเรือดำน้ำที่ต้องการความคล่องตัว การอัปเกรดที่ผ่านมาช่วยให้ระบบสามารถทำงานร่วมกับเรดาร์ตรวจจับรุ่นใหม่ เพิ่มความเร็วในการตอบสนองและความแม่นยำขององค์การยิง ขีปนาวุธแต่ละลูกของ Sea Chaparral มีระยะยิงประมาณ เก้า กิโลเมตร สามารถทำความเร็วได้เกินแมคสองและบรรจุหัวรบแรงสูงที่สามารถทำลายเป้าหมายได้อย่างรุนแรง แม้จะเป็นระบบระยะสั้นแต่ก็เพียงพอที่จะสร้างเขตป้องกันรอบเรือได้อย่างมีประสิทธิภาพ การติดตั้งในตำแหน่งบนดาดฟ้าทำให้มุมยิงครอบคลุมทั้งรอบทิศทาง ซึ่งเหมาะกับการป้องกันในสถานการณ์ที่มีภัยคุกคามมาจากหลายทิศทางพร้อมกัน ในด้านการใช้งานจริง Sea Chaparral ได้รับการฝึกใช้อย่างต่อเนื่องโดยกองทัพเรือไทย เจ้าหน้าที่ประจำเรือได้รับการฝึกในการล็อกเป้า การติดตามและการปล่อยขีปนาวุธภายใต้สถานการณ์จริง การฝึกเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจและความแม่นยำในการปฏิบัติการ ในหลายภารกิจฝึกซ้อมระบบนี้ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความน่าเชื่อถือและความพร้อมในการต่อสู้ แม้ว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่จะมีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ล้ำหน้ากว่า เช่น อี เอส เอส เอ็ม หรือ แรม แต่ Sea Chaparral ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของยุคสำคัญขององค์การพัฒนาอาวุธป้องกันทางเรือในประเทศไทย มันแสดงให้เห็นถึงความพยายามในการสร้างสมดุลระหว่างประสิทธิภาพ ความคุ้มค่าและความเหมาะสมกับเรือรบขนาดต่างๆของกองทัพเรือไทยปัจจุบันมีการวางแผนพัฒนาและเปลี่ยนแท่นยิงบางส่วนให้สามารถรองรับระบบที่ใหม่กว่า แต่ Sea Chaparral ยังคงถูกเก็บรักษาไว้ในหลายหน่วยเพื่อใช้ในการฝึกและการป้องกันขั้นพื้นฐาน ในภาพรวม Sea Chaparral คือระบบขีปนาวุธที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ในช่วงเวลาที่ยาวนาน มันเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์กองเรือรบไทยที่ช่วยคุ้มครองน่านน้ำและเส้นทางเดินเรือที่สำคัญของชาติ ระบบนี้สะท้อนถึงการก้าวเข้าสู่ยุคแห่งเทคโนโลยีการป้องกันภัยทางอากาศของประเทศไทย และแม้ในปัจจุบันที่โลกกำลังก้าวไปสู่ระบบอัตโนมัติและขีปนาวุธนำวิถีรุ่นใหม่ Sea Chaparral ก็ยังคงเป็นหนึ่งในอาวุธที่ถูกกล่าวถึงในฐานะ ผู้พิทักษ์ทะเลไทย ที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเงียบงันแต่ทรงพลังบนผิวน้ำสีคราม